สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้มารีวิวเจ้า Isuzu ปี 2020 นะครับต้องขอบคุณเฮียจากขอนแก่นมากๆนะครับผมจากชุมแพนะครับ วันนี้เฮียเดินทางเข้ามาติดตั้งโรบาร์ไว้สำหรับบรรทุกเหล็กนะครับ งานตัวนี้เป็นงานตามสั่งนะครับ โรบาร์ตัวนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ ข้างหลังสามารถถอดได้นะครับ ล็อกด้วยหางปลานะครับ ข้างหน้ามีกันกระจกให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แข็งแรง ไว้สำหรับสายบรรทุกนะครับ งานติดตั้งของทางร้านก็ใช้น็อตรีเวทนะครับ ใช้น็อตสแตนเลสนะครับ เบอร์ 17 นะครับ งานเรียบร้อยสวยงามนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอุปกรณ์ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ หรือจะเป็นงานสั่งทำนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์ 0961290748 นะครับโอเคฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ <laughs> นี่เฮียเจ้าของรถขอบคุณเฮียมากๆครับผม